สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาเรือนเรือนหนึ่งนะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยน feeling ในการรีวิวหน่อยนะครับมาเป็นสำหรับตัวนาฬิกาแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ Omega นะครับเป็นนาฬิกาที่เป็น Luxury แบรนด์นะครับตัวนี้ที่อยู่ในมือผมนะครับเดี๋ยวผมจะมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นรุ่นไหนนะเพื่อนๆอาจจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะครับตัวเนี้ยเป็นรุ่นของตัว Seamaster Diver สามร้อย เมตรนะครับตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มแรกนะครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับเราก็จะเจอกับตัวกระเป๋าหนังนะครับที่เขาให้มานะครับตัวใบนี้นะ ต่อมาครับข้างล่างก็จะเป็นตัวคู่มือสำหรับตัวนาฬิกาแบรนด์แบรนด์นี้นะครับสำหรับตัวเซตเซตนี้เดี๋ยวผมจะขอเก็บกล่องไปก่อนนะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวกระเป๋าผ้านะครับข้างในเปิดขึ้นมาก็จะเป็นตัวนาฬิกา Omega นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาอีกบ้างสิ่งที่ให้มานะครับอันนี้ก็แล้วแต่ช็อปนะครับที่ให้ตัวใบการันตีตัวนี้นะฮะแล้วแต่ช็อปตัวนี้ก็แล้วแต่ช็อปนะครับซึ่งหลักๆนะครับที่ต้องให้มาเลยจะเป็นใบสามใบนี้นะครับเป็นใบตัว pictogram นะครับแล้วก็ใบ International Warranty นะครับที่เขาให้มาตัวนี้ก็แล้วแต่ช็อปนะครับว่าจะระบุตรงนี้เป็นแบบแบบไหนนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่ก็เป็นแต้มบางที่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะครับจะมีสามใบนี้หลักๆนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงตัวรายละเอียดของนาฬิกากันต่อนะครับตอนนี้นะครับนาฬิกาที่อยู่ในมือผมนะครับจะเป็นนาฬิกาของแบรนด์ Omega นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Seamaster สามร้อย เมตรนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Edition นะครับตัวนี้จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเป็น No Time to Die นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติคร่าวๆของนาฬิกาตัวนี้ก่อนนะครับนาฬิกาตัวนี้นะครับออกมาเพื่อสำหรับหนัง james bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับที่เป็นภาคที่มีชื่อว่า No Time to Die นะครับโดยที่นาฬิกาตัวนี้นะครับจะมีสายทั้งหมดสองรูปแบบนะครับเป็นสายผ้ากับสายไทเทเนียมแบบที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับโดยนาฬิกาเรือนนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาที่ Daniel Craig เขาได้ใส่ใน james bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาค No Time to Die นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าเวลาที่เขาใส่เนี่ยมันจะมีความสวยงามแค่ไหนซึ่งจริงๆเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้มันก็มีความค่อนข้างที่จะสวยมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดกระจกหรือว่าตัวสายเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันนะครับว่าความสวยงามพวกเนี้ยเวลาลง detail ลึกๆเนี่ยมันหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดเบื้องต้นก่อนของประวัตินาฬิกาตัวนี้นะครับคือประวัตินาฬิกาตัวเนี้ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ทำออกมาเพื่อสำหรับหนัง james bond นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาค No Time to Die นะซึ่ง james bond ภาคนี้นะครับเป็นภาคสุดท้ายที่ Daniel Craig เนี่ยเขาจะได้เล่นใน james bond นะครับก่อนที่เขาจะอำลาวงการก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะมีประวัติสำหรับหนังเรื่อง james bond นะครับเพราะว่า Omega กับ james bond เนี่ยอยู่คู่กันมาค่อนข้างยาวนานแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันต่อเลยว่าตัว Omega Seamaster สามร้อย เมตรตัวนี้นะครับที่เป็นตัว No Time to Die ตัวเนี้ย Edition เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงสายก่อนนะครับตัวสายเนี่ยเขาจะเป็นสายไทเทเนียมนะครับซึ่งสายของซีรีส์เนี่ยนะครับเขาจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับเป็นสายผ้ากับสายไทเทเนียมซึ่งไทเทเนียมของเขาเนี่ยมันก็จะมีความค่อนข้างเบานะครับเวลาที่เป็นตัวล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตัวล็อกนะครับเวลาที่เราใช้งานสำหรับสายไทเทเนียมตัวนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิด buckle ตัวนี้นะฮะขึ้นมา แล้วก็เอาสายฝั่งนี้นะครับร้อยเข้าไปนะครับ สมมุติของผมเนี่ยจะใช้อยู่ที่ตัว แกปที่สองนะครับ แล้วเราก็ปิดแบบนี้เข้ามา โอเค ทีนี้นะครับตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าปัดต่อ ตัวเคสของเขานะครับ ตัวขาเนี่ยขากับเคสก็เป็นไทเทเนียมนะครับสำหรับตัวรุ่นรุ่นนี้ ตัว bezel ของเขาก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวขอบ bezel ตัวขอบ bezel เนี่ยตัวขอบ bezel ของเขานะครับจะไม่ได้เป็นมันเงาหรือวาวนะครับเขาจะเป็นออกแบบ ทรายๆด้านๆนะครับ เพื่อที่แบบมันจะดูออกแบบสำหรับผมนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ มันจะออกแบบไม่เงาวิบวับ แต่มันจะออกแบบขุ่นๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่เด่นไปอีกแบบหนึ่งสำหรับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแบบตระกูลสปอร์ตนะครับ แต่ตัวเนี้ยอีกข้อหนึ่งก็คือตัวเนี้ยนาฬิกาหน้าปัดนะครับเขาจะไม่มีตัววันที่นะครับ หน้าปัดของเขาเนี่ยจะ clean ๆเลยก็คือจะเป็นตัวเวลาเข็มวิแล้วก็เข็มนาทีกับเข็มชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ส่วน bezel ของเขาเนี่ยก็จะสามารถหมุนได้นะครับหมุนได้ทิศทางเดียวนะ ทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทิศทางเดียว ปึ๊บ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวตรงนี้นะฮะด้านข้างก็จะเป็นตัวฮีเลียมวาล์วนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับคนที่ใช้ในการดำน้ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดลึกๆต่อ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวกระจกของเขาเนี่ยจะมีความ โค้งนูนนะครับ กระจกของเขาจะไม่ได้เป็นแฟลตแบนล่ามนะครับ เวลาที่ขึ้นข้อมือเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แบบเห็นเป็นในรูปทรงที่แบบนูนๆ แล้วก็มีการเล่น texture ต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบเหมือนออกทรายๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับผมผมก็ชอบมากเลยนี้ แล้วเวลาที่เราใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู เวลาที่เราใส่นะครับ เวลาขึ้นข้อก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเวลาขึ้นข้อนะครับสำหรับตัวนาฬิกาเรือนนี้ ซึ่งเวลาที่ขึ้นข้อเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีการรับแขนค่อนข้างดีนะครับ แต่ตรงบริเวณส่วนนี้ครับมันจะมีออกมาแบบโป่งเล็กน้อยนะฮะตรงเนี้ย โป่งเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วเวลาใส่ถือว่าเบามากเพราะว่าตัวเรือนตัวเนี้ยครับเป็นไทเทเนียม แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่าเบากว่านาฬิกาสแตนเลสค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งปกติ Seamaster สามร้อยเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่สูงกว่านี้นะครับถ้าเป็นตัวสแตนเลสส่วนอันนี้จะเป็นไทเทเนียมทั้งตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มหรือว่าหน้าปัดต่างๆนะครับตัวนี้เขาจะเป็นไทเทเนียมตัวนาฬิกาของเขานะครับตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามารถกันน้ำลึกได้สามร้อยเมตรนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ตามสเปคนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม กรัมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องของ Caliber Omega แปดแปดศูนย์หกนะครับที่สำรองพลังงานได้ถึงห้าสิบห้าชั่วโมงนะครับเป็นเครื่องแบบ auto นะครับก็คือเราสามารถที่จะใส่แล้วก็แกว่งการใช้งานไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถที่จะสำรองพลังงานไปได้เรื่อยๆนะครับได้ทั้งหมดห้าสิบห้าชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูรายละเอียดใกล้ๆอีกนิดนะฮะเราจะได้เห็นชัดๆว่านาฬิกาเรือนนี้มีความสวยงามแค่ไหนนะครับ ถ้าใครกำลังมองหานาฬิกาสปอร์ตสไตล์ลุยๆนะครับก็จะเป็นนาฬิกาตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับเพราะว่าเวลาใส่เนี่ยมันจะให้ลักษณะที่เหมือนแบบมีมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดสายตาเหมือนกันเพราะว่าอย่างผมเองเวลาที่เดินไปแล้วเห็นใครใส่นะครับมันจะสะดุดตาเลยว่ารู้เลยว่าเป็น omega ตัว No Time to Die เพราะว่าหนึ่งคือตัวขอบ bezel ของเขาเนี่ยมันจะออกสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัวพรายน้ำก็สีน้ำตาลตัวกระจกเขาก็จะมีความนูนนะครับเวลาเรามองปุ๊บมันจะสะดุดตาเลยว่าเป็น omega แน่นอนสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเวลาที่เราจะตั้งเวลาเรือนนี้นะให้เราหมุนตัวคาวตรงนี้ออกนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับในการใช้งานก็คือแค่หมุนออกกดดึงแล้วก็หมุนได้เลยตัวนี้ แบบนี้นะครับเราสามารถหมุนได้ประมาณนี้เลย ง่ายมากๆต่อมานะครับเราล็อกแล้วเราก็หมุน ล็อกเข้าไปให้แน่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวเบื้องต้นนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นความสวยงามใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มหรือว่าตัว bezel นะครับขอบต่างๆก็ค่อนข้างสวยงามมากๆตัวนี้ก็จะมีสีของพรายน้ำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสีของพรายน้ำนะว่าเป็นสียังไงเดี๋ยวเราจะมาดูสีของพรายน้ำกันนะครับว่าตัวนี้ให้สียังไงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีของพรายน้ำนะครับตัวชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวเข็มต่างๆสีของพรายน้ำที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมลอง ลองโฟกัสให้ได้ซิว่า สีออกแบบไหนอ่ะอันนี้เป็นสีของพรายน้ำนะครับสีเขาจะออกแบบสีเขียวๆตัวขอบของ bezel ของเขาเนี่ยก็สะท้อนแสงพรายน้ำได้เหมือนกันนะตรงตัวเลขอะครับตรงตัวเลขของเขานะครับก็จะสามารถที่จะสะท้อนพรายน้ำได้เหมือนกัน เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นจากอันนี้ฮะ อันนี้คือสีพรายน้ำที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากรีวิวนาฬิกาให้เพื่อนๆได้ดูว่าความสวยงามของ omega เลยเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนในเรื่องประวัติหรือว่าเรื่องสเปคถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในการกล่าวถึงหรือว่าอธิบายนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่านาฬิกาเลยเนี่ยมีความสวยงามประมาณนี้นะครับก็คือเอามาป้ายยาเพื่อนๆนั่นแหละเพื่อนๆก็ลองดูแบรนด์ omega ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ อันนี้ผมต้องพูดถึงเลยละกันว่าราคาของตัว omega เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้แบบวิ่งพุ่งหรืออะไรเงี้ย แต่ส่วนมากต้องบอกตรงว่าราคามันจะนิ่งๆ คือไม่ค่อยลง ถ้าเพื่อนๆสนใจนาฬิกาแบรนด์ omega ก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาสวยๆซะเรือนนะฮะ ก็ลองลองดูนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรดีๆ ของน่าใช้สิ่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นอะไรต่างๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เราก็จะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Minimal Review ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ